สวัสดีค่ะ วันนี้ไพจะพา มาชมแปลงผักนะคะ แปลงผักที่ไพทำเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ แปลงผักนะคะที่ทำจากวัสดุที่เหลือใช้นะคะ พวกอิฐที่เราเหลือจากการก่อสร้างนะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นที่เราขุดแปลงนะคะ อันนี้ไพเริ่มปลูกแล้วนะคะ ก็จะมีพวกต้นหอมผักชี มีผักที่ปลูกได้ในหน้าฝนนะคะ เช่นผักกวางตุ้งนะคะ ส่วนผักชีต้นหอมนะคะ ไพลองทดลองปลูกดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าฝนยังไม่หยุดเลยนะคะ ที่เห็นเป็นค้างนั่นนะคะ ก็จะปลูกฟักข้าวนะคะ แปลงผักนะคะ ดินที่ใช้ผสมนะคะ ที่ไพใส่ลงไปนะคะ ก็จะมีดินเก่านะคะ แล้วก็จะมีพวกเศษใบไม้ นี่ค่ะ ที่ตามเก็บมานะคะ ใต้ต้นจามจุรีนะคะ จามจุรีฉำฉากล้ามปูเนี่ยค่ะ ชื่อเดียวกันนะคะ ก็เป็นเศษใบไม้ เศษกิ่งไม้ต่างๆนะคะ เอามาผสมกัน แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็ยังมีเปลือกไข่ด้วยนะคะ ที่ใส่เข้าไปนะคะ ที่เห็น เรียงรายขาวๆนี่นะคะ เป็นเปลือกไข่นะคะ ที่ใส่ผสมลงไปนะคะ แล้วก็พวกมะพร้าวสับอันนี้จะเป็นเมื่อก่อนนะคะ ที่เคยปลูกผักสลัดนะคะ ที่ยังไม่ได้ย่อยสลายแล้วก็จะเหลืออย่างนี้นะคะ พวกอิฐก็คือเอามาตั้งแล้วก็คือเพื่อที่จะพยุงอยู่ได้นะคะ ไม่ได้ใช้แบบให้มันแน่นหนา เพราะว่าบางทีเราอาจจะเปลี่ยนจากพื้นที่หรือว่าลักษณะของแปลงนะคะ เมื่อก่อนแปลงนี้จะยาว แต่ว่าพอเราปลูกมะละกอเสร็จนะคะ รากของเขาก็จะเดินแล้วก็มีรัศมีที่กว้างนะคะ ที่เขาจะกินอาหารก็เลยทำให้มันแคบลง เพื่อที่ว่าผักของเรานะคะ จะได้ไม่อยู่ในร่มนะคะก็อาจจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจากสายตาด้วยแล้วก็ระดับระดับของพื้นที่ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ตัววัดระดับนะคะ ก็เอาแบบเอาที่แบบผู้หญิงทำได้นะคะ ส่วนสายน้ำที่เราต่อเข้าไปนะคะ ก็เป็นสาย พี อี เก่านะคะ แล้วก็เป็นมินิสปริงเกอร์นะคะ ที่ใช้ก็เพื่อที่ว่าจะได้ประหยัดน้ำนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวควบคุมนะคะ กำหนดระยะเวลาในการให้น้ำแล้วก็เวลานะคะ เปิดปิดแต่ว่า เราก็ไม่สามารถที่จะให้พร้อมกันได้ เพราะว่าความดันของน้ำนะคะ ที่เราใช้มัน มันไม่ได้นะคะ เราต้องมีการเจาะน้ำบ่อบาดาลเองนะคะ ถึงจะใช้ได้ ในการใช้ตัว เอ่อ ควบคุมน้ำนะคะ ที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะใช้ไม่ได้ เราก็มาเลือกเปิดเอาว่า ระยะเวลาเท่านี้จะเปิดกี่ กี่สายดีนะคะ กี่สายกี่แถวดีนะคะ เป็นการทำในลักษณะของ ในแบบผู้หญิงนะคะ ที่ว่าสามารถที่จะทำเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายนะคะ เราก็จะไม่ออกมาแบบสวยแบบช่างแบบวิศวกรจ๋าเลยนะคะ แต่ว่าก็ ก็เอาที่แบบแข็งแรงนะคะ ทนทานแล้วก็อยู่ได้ ลักษณะและข้อดีของการใช้แปลงแบบนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะกำจัดวัชพืชได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะ ในแปลงเดียวกันนี้นะคะ สารอาหารต่างๆ ก็จะไม่ไปที่อื่น เขาก็จะอยู่ในนั้น พวกไส้เดือนดินหรือพวก เอ่อ จุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ที่ ที่ดีแล้วก็เป็นอาหารที่ดีของพืชนะคะ ก็จะอยู่ในนั้นนะคะ เพียงแค่เรา เอ่อ พอเราปลูกพืชชนิดใหม่ เราก็อาจจะเพิ่มพวก เอ่อ พวกปุ๋ย พวกซัพพลีเมนต์ พวก อะไรล่ะ พวก เอ่อ จุลินทรีย์ หรือว่าแร่ธาตุต่างๆนะคะ ให้มัน ให้มันเพิ่มขึ้น หรือว่าจะเพิ่มพวกปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์วัตถุลงไปนะคะ แค่นั้นพอนะคะ แล้วก็ พรวนดินนะคะ ตากดินให้แห้ง แค่นี้ก็จบแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ ที่จะกำจัดวัชพืชได้ง่ายๆนะคะ สบายๆ หรือถ้าใครมี เอ่อ ท่อนไม้ ไม้แผ่นกระดานอะไรพวกนี้นะคะ ใช้ทำได้หมดนะคะ มันจะง่ายในการดูแลค่ะ เอ่อ ง่าย ง่ายต่อการดูแล ของเรานะคะ ถ้าสมมุติเราทำแปลงแบบนั้น หญ้าก็จะขึ้นนะคะ นอกจากขอบตรงข้างระหว่างแถวแล้วนะคะ คุณก็จะต้องมายุ่งยากเกี่ยวกับ การถอนหญ้าในแปลงอีกนะคะ ถ้าทำแบบนี้ก็จะง่ายในการ เอ่อ เคลียร์ปัญหาแล้วก็จัดการต่างๆนะคะ ได้ดีนะคะ การให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะ หรือแม้กระทั่งพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ก็ง่ายนะคะ ถ้าเราจะปลูกคราวต่อไปเราก็ก็แค่นำดินมาตากแล้วก็เพิ่มปุ๋ยเพิ่มสารอินทรีย์วัตถุต่างๆลงไปแค่นั้นพอนะคะ เพราะว่าถ้าเราปลูกพืชชนิดใหม่ อินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินน่ะเขาก็ถูกนำไปใช้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้ พืชนั้นเจริญเติบโตแล้วก็ได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะ เขาก็จะเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ และทำแบบนี้นะคะ พวกไส้เดือนดินต่างๆนะคะ เขาจะอยู่อาศัย ข้างล่างนี้แหละค่ะ เขาก็จะไม่ไปไหนนะคะ แต่ถ้า สมมุติว่าเราไม่ได้ทำแบบนั้น พวกไส้เดือนนะคะ เขาก็จะหาพื้นที่ที่เหมาะกับเขานะคะ โดยที่จะไม่ได้อยู่ในในกรอบของแปลงแล้วนะคะ เขาก็จะไปที่อื่น เพราะว่าไส้เดือนดินนี่นะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ ที่จะช่วย ในการ บำรุงดินให้เรานะคะ ตอนนี้ก็ไพก็ยังเลี้ยงไส้เดือนอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงจำนวนเยอะนะคะ บางส่วนเราก็ปล่อยลงดินไปนะคะ เพื่อให้เขามีการพัฒนาและปรับปรุงดินให้เรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปต่อไปนะคะ ว่าผักของไพจะขึ้นไหมนะคะ ในหน้าฝนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในการปลูกผักแล้วก็ลุยกันในหน้าฝนแบบนี้นะคะ ซึ่ง เราก็ไม่รู้นะคะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอันใกล้เนี่ยเดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสัปดาห์ต่อไปอ่ะ เขาจะมีฝนหรือพายุมาหรือไม่นะคะ ก็ ก็ลองติดตามดูนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะพายจะทำแปลงแบบ permaculture แบบ ใช้ พวกกิ่งไม้ใบไม้หรือเศษวัสดุต่างๆที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ทับถมให้เป็นชั้นๆแล้วก็เอาดินมาใส่ใบไม้ใส่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ